เอ่อ research วันนี้มี สอง ตัวนะฮะที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้คือ preview ตัว MTC ฮะ MTC เนี่ยคาดกำไร สอง คิว น่าจะยังทรงๆที่ประมาณพันล้านนะฮะแล้วก็ตัวที่ยังเป็น concern ก็น่าจะเป็นเรื่อง asset quality ฮะ เอ็น พี แอล น่าจะเพิ่มขึ้น เอ่อแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยต้องขึ้นอยู่ว่าเศรษฐกิจครึ่งหลังมันจะดีหรือเปล่า มีรัฐบาลหรือเปล่า รัฐบาลเนี่ยจะกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะเศรษฐกิจในในต่างจังหวัดหรือเปล่านะถ้าเป็นอย่างนั้นก็ asset quality อาจจะดีขึ้นแล้วหุ้นอาจจะ perform ขึ้นมาได้นะฮะก็ราคานี้ก็จริงๆ ราคานี้ตัวถึงแม้หุ้นมันก็มันยังถือว่าค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับ peak นะฮะแต่ว่ามันก็มีปัญหาเยอะในช่วงหลังโดยเฉพาะเรื่อง asset quality เพราะฉะนั้น ก็อาจจะต้องเป็นแค่ trading นะฮะอาจจะแบบไม่ใช่ว่าซื้อแล้วถือได้นานๆนะฮะแต่ในกลุ่ม Finance เนี่ยการเขานักวิเคราะห์เราคุณการนะเขาคิดว่าถ้าจะมีตัวไหนเล่นได้ก็มี MTC นะฮะที่ยังพอดูโอเคเมื่อเทียบกับคนอื่น อีกตัวหนึ่งคือ Home Pro ฮะ Home Pro เนี่ยเราคาดกำไร สอง คิว อยู่ที่เอ่อ หนึ่ง หนึ่งจุดหก billion นะฮะอันนี้พันล้านนะ ผิดนิดหนึ่ง ส่งตัว คิว วัน คิว นะเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ year on year คือ same store sales growth เนี่ยก็ก็ดีก็ยังดีแหละเมื่อเทียบกับฐานปีที่แล้วนะฮะถ้าถ้าเทียบกับเพื่อนๆเขาอย่างพวก global พวกเอ่อ ดูโฮมอะไรเงี้ยฮะเขาอาจจะมีสัดส่วนพวก commodity เนี่ยต่ำกว่า เพราะฉะนั้นปีแล้วใน commodity ยอดขายพวกเหล็กอะไรเงี้ยมันขายได้ดี พอเป็น Home Pro เนี่ยเป็น วัสดุก่อสร้างอาจจะก็ก็เยอะแต่ว่าพวก Home Improvement พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็มีส่วนเยอะเหมือนกันทำให้ฐานเนี่ยเขาไม่ได้สูงเท่ากับเพื่อนสองคนนั้นนะทำให้ same store sales growth เนี่ยก็ยังเป็นบวกอยู่ได้ แล้วแต่ช่วงแรกๆเนี่ยกำไรอาจจะยังไม่ไม่ได้ไม่ได้ดีมากนะเพราะต้นทุนยังปรับเพิ่มขึ้นนะเพราะมีการขยายสาขาด้วย แล้วก็ต้นทุนโดยเฉลี่ยทั้งหมดเนี่ยมันก็ปรับเพิ่มขึ้นมาด้วยนะ margin ก็เลยโดน pressure นิดหนึ่งทำให้ถึงแม้ตัว top line ยอดขายเนี่ยยังโอเค แต่ bottom line ก็ยังเฉยๆอยู่นะฮะพอ bottom line เฉยๆเราก็เลยยังไม่ไม่ค่อย pro กลุ่มนี้เท่าไหร่ฮะยังเป็นแค่เป็น hold rating อยู่ ผมว่าผมว่าในในพวกเอ่อ commerce ทั้งหมดเนี่ยผมชอบพวกที่เป็นพวกอาหาร เช่นแบบ ซี พี โอ Makro อะไรเงี้ยมากกว่าพวก Home Improvement Home Improvement เนี่ยต้องเห็นแบบเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นหน่อย หรือมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐให้มาซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือภาครัฐออก มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการลงทุนสร้างนู่นสร้างนี่แล้วก็ทำให้การก่อสร้างในต่างจังหวัดมันเริ่มคึกคัก แล้วก็พวก Home Pro Global ดูโฮมจะค่อยๆตามมานะซึ่งตอนนี้ยังไม่เห็นภาพแบบนั้นเท่าไหร่
คือสินค้าคงทนนี่ต้องเป็นจังหวะที่เศรษฐกิจเร่งตัวขึ้นนิดนึงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ต้อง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 เศรษฐกิจดีจริงๆ แต่ว่าพวกสินค้าอาหารเนี่ยเศรษฐกิจไม่ดีมากคนมันก็ต้องกินอยู่ดี เพราะฉะนั้นก็อาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้หวังพึ่งกับเศรษฐกิจภาพรวมในขนาดนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นณ
ครับ
moment เนี้ยผมว่า ผมว่าพวกพวกอาหารพวก ซี พี โอ Makro เนี่ยหรือถ้าเกิดจะไปแบบเครื่องใช้คงทนนิดหนึ่งแต่บอกว่าอย่างน้อย ซี อาร์ ซี ก็ยังดูน่าสนใจกว่า
ครับเดี๋ยวนี้คือพวก อุปกรณ์ไอทีมันเหมือนเป็นปัจจัยสี่ไปแล้วพี่ฟุกอย่างที่ต้องใช้
เออใช่ใช่ใช่ต้องใช้แต่ว่าบางทีอุปกรณ์พวกนี้มันอาจจะแบบไม่ได้สมมุติถ้าเกิดโทรศัพท์มันมันตกรุ่นแต่ว่า ปีสองปีมันยังพอแบบอ่ะยังไม่ซื้อก็ได้ถ้าเกิดมันไม่ได้ตกแตกเนี่ยฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็อาจจะอาจจะต้องรอแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐเนี่ยค่อนข้างเยอะในการแบบพวกแบบเอ่อช็อปดีมีคืนหรืออะไรเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นเวลาคนจะซื้อทีเนี่ยส่วนใหญ่จะรอรอบรอมีลดภาษีก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาซื้อซื้อคอมซื้ออะไรพวกเนี้ยฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ timing อาจจะยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะฮะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้า timing ได้เดี๋ยวเราจะกลับมาอัปเดต